ไปทุกคนว้านี้เขาสิเอ็ดคลิปเปิดเทอมมือแรกมาไปของเรียนเฮียนมือแรกว่าสิเป็นอะไรขั้าสิพท้ายเบิ่งบรรยากาศนนางเรียนต้องกะอันคลิปนี้ก็จะเป็นอีพีสองเราจะเฮ็ดคลิปในการไปโรงเรียนเฮียนเฮ็ดอย่างแต่ว่ามื้อนี้จะพิเศษว่าเปิดเทอมมือแรกเขาจะอัดคลิปไปเลยเนาะกะมื้อนี้เขาเรียนสามวีซ่านะออกแต่ว่าออกมือเดียวมีสีฟ้าแล้วก็สีดำเนาะ อราจะพายเบิ่งว่าอาจารย์สอนเประถาเขาโจุ๊บโทรศัพท์มาถ่ายได้เราจะถ่ายเบิ่งว่าโทรศัพท์ปรงเียนมันขีดก้นระเบียนยอาจารย์จะได้เพื้นจะยึดอของเขาคลิปนี้จีบกันแล้วตอนนี้เขากะงางไปองเทียนอยู่บ้านเจากลับองเทียนมาขีดกันไป thank you anh đi, <laughs> đi. nhà mà em kia mày em kia mặt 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 อาจารย์จะให้เวลา,า,อ,อ,าอ,อาจารย์ห้องอนี่ยอาจารย์ห้องแล้วฮอดสิบโมงเวลาให้อาจากกราย์กำหนดให้ละครอบตอนนี้เราจะมาถ่ายเบิรงเนาะพาชายได้เนาะล้เเอไดดยยตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงป่ายเนาะเรายังไม่ ตอนนี้เขากะจานโตจานอย่างแล้วบยเราต่ว่าอาจารย์แม่เขาคือมือคุณยังเบาบางคุนเสียงยบราได้ยินสัตว์อะหัวโดนเพราะว่ามันเซลนะครับมัมีไมค์คือของกระเจ้า,<ง>าน,นี่นะทุกคนมือกล้องเขากะนอนรับอยู่ตรงนี้เขาก็เลยได้มาทาแทนตอนนี้เขามีอีสานอีสาน คลิปนี้ก็ได้จบลงไปเนาะถ้ามาก็จะลืมกดไลค,ค์ซับสไครป์กดกระดิ่งกดแจ้งอะไรเนี่ย